ค่ะ
ปั้น
ปั้นซุปค่ะ นี่จ้าวิธีการทอดนะจ้าพี่น้องนี่ ทอดในไฟเยอะๆจ้าพี่น้อง กำลังจะพลิกนะคะ
อยากสีโอ เราเส้นไปเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง จะมีซีสาวแนวนะจ้าวันนี้ค่ะจะเสนอข้าวทอดจ้าพี่น้องบ้านๆเนาะ สีสันก็สาวบ้านนาได้แหละ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือก้อนยังใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย ทำแบบไม่ได้อะไรมากมายทำแบบบ้านๆ
ที่การมาก
ฝากพี่น้องกดติดตามช่องมิสซี่ชาแนลเด้อจ้า
มา
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆได้ มีกำลังใจทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เฮ้ยว่าจ้าพี่น้องเอ้ย มะนาวก่อนมะนาวตลาดเด้อหอมผักชีก่อนหอมผักชี ตลาด
ไหนปลูกเอง
ผมจ้าอันนี้เม็ดพริกจ้าพริกทอดเนาะพี่น้อง
กินเป็นสิ
ทอด พี่ว่าจ้า ของทอดบ้านเราจ้า ร้อนๆจ้า
คุณนี้
นี่จ้าเดี๋ยวจะบี้ให้ดูจ้า ว่าข้างในมันจะเป็นไงพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเองก็บี้กลางเด็แล้วก็
บูดบูดบูด
นี่จ้า นี่ค่ะ
แค่สีเขียว
เด้อ
สีฟ้ากับสีเขียว
จุ๋มหงอ ไข่เห็น